สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเมย์พาแซ่บอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเมย์ก็มากับบ่าวไก่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ตำส้มค่ะพี่น้อง <coughs> เป็นตำบักไอ้หุ่งใส่หอยแครงค่ะพี่น้อง ใส่มาม่าใส่ทั้งอิหยังก่อปูม้า
อืมปูม้า
ใส่ทั้งแครอทรวมกันเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้มีหลายอย่างแท้ นัวๆค่ะพี่น้องเผ็ดๆมื้อนี้แล้วก็มีไอ้บักแตงค่ะมาแกล้มผักบุ้งนาเฮาค่ะ กับผักชีลาวค่ะพี่น้องโอ้ยแมงวันก็หลายขนาดถ่ายในบ้านยังนำมาอยู่
ได้กินปลาร้า
มาจ้ะพี่น้องมันได้กินปลาร้า มาจ้ามาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องมาเอาเลย <coughs> สามีก็บ่ค่อยสำบายปานใดค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็เลยแบบ บ่ค่อยได้แบบเห็นหน้าเห็นตาดุปานใด เอาเลยมาไก่เลยจ้า
มาเด้อครับมา
ซดน้ำก่อน
หอยแครงตัวใหญ่ๆปูม้าตัวใหญ่ๆ หอยแครงนี่สาวเมย์ลวกหรือยัง
ลวกแล้วลวกแบบเลือดๆเนี่ยไม่ค่อยเผ็ดปานใด
อืม
เบิ่งค่ะพี่น้อง น้ำนัวๆบ่มีขนมเส้นค่ะมื้อนี้ก็เลยใส่มาม่าแทนกับบักหุ่ง บ่ฮู้ว่าสิเข้ากันบ่แต่ว่าสิแซ่บคือเก่าล่ะวะ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ มาม่าก็เข้านะเนาะ
อืม โอ้ เบิ่งค่ะพี่น้อง
อืม
แครอทโอ้หอยแครง แดงๆเอาบ่
อืมทำไมตัวใหญ่จังเลย
ลวกให้มันแดงๆหน่อยจักหน่อย
เปลือกมันบางเนาะโอเค ให้มันออกมา
ใส่ซ้อนก่อน โอ้ยมันหลายอย่างโพดเนาะทั้งมือทั้งซ้อนเด้อมื้อนี้
อืม
มาค่ะมาแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง
หวานมากครับพี่น้องหอยแครงหวานหวาน
โอ้มาม่ากินข้าวมีใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งพูดน่ะ
สาวเมย์หิว
ลูกตำส้ม
อันนี้เรียกว่าตำอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
ตำรวมไป
อืม
หายไป 2-3 มื้อนี่บ่สำบายค่ะพี่น้อง
อืม
ไข้หวัดบ่แม่นโควิดเด้อจ้ะตรวจแล้ว เป็นไข้หวัดค่ะ ทั้งไอทั้งเจ็บคอทั้งเป็นหวัด บ่ไฟเอาผักบ่หมูเสียวตาแตง
แดงเนี่ย
มันเด้อค่ะ
มันขาดกุ้งสด
บ่อยไปตลาด น้ำแล้ว มันหวานหอยแครงแห้งค่ะพี่น้อง เนาะ มีแต่ตอนหอยแครงหาตอนมาม่าก่อนค่ะพี่น้อง ใส่มือเราเด้อปะเนี่ย ใส่ซ้อนบ่ถนัด
อืม
แซ่บบ่
แซ่บหลาย จะเอาเมสใส่มาม่าน้อย
อย่ามันอืด
อืม
อย่ามันอืด
อืม
คอมันแห้งกินน้ำด้วย มันหอยแครง หวานหวานเนาะ มันสดมันก็หวาน
อืม อร่อย
น้ำมันก็แห้งค่ะ เอาแล้วเธอออกไป
พี่น้อง
ถูกมา
ยังงามเลย กล้ามมันมีแต่เนื้อเนี่ย เนาะ
ตัวมันใหญ่เป็นไดข้างนอก ถูกมารอบนี้
อืม หวานอยู่
หวานเอาว่าจะกินตัวมัน ต้องหักครึ่งก่อน
เสียดายพี่น้องกล้ามมันเนื้อเยอะ
นี่ค่ะ ถึงใจสามีค่ะปูมาเนี่ย บ่าวก็เห็นปูมาดิบว่าสิบ่มาได้นี่ค่ะพี่น้อง
อืม
สามีบังคับมาอย่างกินบ่เบิดเพราะว่า ยังบ่ทันได้หายดี อยากกินบ่เบิด
เอาไก่เห็นหอยแครงนี่แหละ
<laughs> บอกไปกินหอยแครง อืม มาม่ามันหน่อยเนาะ
แมน
ได้กินมาม่าแล้วเธอบ่น้องแม่สามีกินเบิดแล้วเด้อ
บัวได้คำเดียว เรามีใส่น้อยเนาะ ตัวนี้ยังมันเลย
มันขายพร้อม
กินเข้าไปนี่พี่น้อง
ว่าสิซื้อปูไข่กับแพงโพดเนาะ
หวาน
นี่ยังกับแพงค่ะพี่น้องสมมุติเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้า สามีกับบอยไก่สิมากินยำแมงกะพรุนให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
มันเป็นยังไงไม่เคยกิน
สิลองกินเบิ่งคือกันค่ะ
อืม
ส่งตรงมาจากใต้ค่ะพี่น้อง แม่สามีส่งมาให้จากจังหวัดสตูล
อืม
เราส่งมาได้บ่ถึงมื้ออื่นกับมื้อฮื้อค่ะ เอามายำลองกินมื้อสิแซ่บบ่ ใส่ตอนบักหุ่งหน่อยโพดครับตอนกับมาม่าเนาะ มีแต่หอยแครงโพด ใจหนึ่งก็ย่านเบาไก่เพิ่นมาเข้ากล้องนำ ผักบุ้ง ผักบุ้งหน้าค่ะ ใบใหญ่งามงาม ผักบุ้งหน้าแต่ว่าปลูกอยู่บ้าน <laughs> แม่เบาไก่เพิ่นอั่น ไปเก็บมาแล้วก็เอามาปลูกใส่พวกกระถางต้นไม้ไหมคะพี่น้อง เห็นลูกไผ่มัก หวานค่ะวะหอยแครง เบาไก่ประกาศใส่มือพี่น้อง ยานติดหวัดก็สาวไม่ให้เลยรู้
อืม
อันชอบเป็นหวัดยากย้อน กินน้ำเย็นนะพี่น้องกินคือปกติเลย บ่กำบ่หยังค่ะพี่น้องกำบ่ได้ดอกน้ำนะ
พี่น้องต้องรักษาสุขภาพนะครับ อากาศแปรปรวนบ่อย อืมหิว จักเผ็ดหรือแซ่บเนาะ
เผ็ดบ่
มันจะเผ็ด
บ่เผ็ดปานใดละมัน วันนี้เส้นกินปูม้าหลายตัวว่าไป
ตัวขึ้น
อันปกติเราบ่ค่อยกินดิบนะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง มาแล้วจ้ะ แซ่บเหมือนกันตำรวมมิตร หรือตำหยังก่อน เออมันตำหยังดี ตำมั่วบ่
ตำมั่ว สารพัดตำ
อืม น้ำมันสิเฮีย มาว่างควายค่ะ มันจะลวกเส้นมาม่ามาใส่เพิ่มแล้วเนาะ มาสั่นจ้ะขนมเส้น เสียงดูด
เผ็ดแล้ว เผ็ด
สามีว่าเผ็ดด้วยจ้ะ เดี๋ยวหาตอนบักฮุงเลยเด้อ หอยแครงสดๆค่ะพี่น้องไปซื้อ กำลังไตอยู่เนาะ เพิ่นมาวางขาย อาปากไตอยู่
เป็นโลเลยว่ะหอยแครง
โลหนึ่งอะค่ะพี่น้อง
ตัวใหญ่มาก ตัวกำลังงาม เนาะ
พี่น้องท่านใดมี วิธีเลือกหอยแครงไหมคะ เบิ่งจั่งใดจั่งเสียมันสด ทักบอกมาได้เด้อจ้ะอันเวลาสามีไปซื้อนี่สามีสิเบิ่งร้านใดมันอ้าปากแต่ว่าลางร้านอ่ะ อ้าปากเฮามาลวกก็มีแต่ลูกเน่าๆเนาะรอบก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่ารอบนี้สามีก็เลย เห็นมันอ้าปากก็เลยลองเอามือไปจิ้มเบิ่งมันหุบปากอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยคงสดอยู่ดอก ผู้ลางคนเพิ่นก็บอกว่าถ้ามันอ้าปากก็แสดงว่ามันสดอยู่ ลางร้านอ้าปากมันลวกกันมีแต่เน่าๆ
โอ้ยเผ็ด
หืม
เผ็ด
ว่า ผมลองกินผักมึง แต่ว่าแถวบ้านเขาบ่มีอันนั้นเนาะหอยแครงหมูหน่วยใหญ่ๆแห้งๆมา
หอยคัน
หืม
ก็เรียกหอยคันไหมอ่ะ
หอยคางเหรอบ่รู้หอยแครงนี่แหละ
หอยคาง
บ่แม่น
ใหญ่แล้วก็ไม่เป็นตากิน
เอามาลวก เดือดๆแหน่นิดหน่อย มันเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมเป็นตาแซ่บ บ่ฮู้คิดหิวกันไหม ช่วงไข่แล้ววันนี้หิวไปทั่วพี่น้องหิวทุกอย่าง
อ๋อเยอะมากเลยหอยแครง
โลหนึ่งเนาะ เบิ่งพี่น้องแดงจะวาย อันพ่อบอกไก่เพิ่นจมว่าเผ็ดเหรอแม่ สามีว่าบ่เผ็ดปานใดบัดนี้ แบบ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
ต้องมีแคบหมูเนาะ
แม่น
แก้เผ็ด
มีหยังก็เฮ็ดผสมกินกันได้เบิดค่ะ เบิดเลยมื้อนี้สงสัยหิวแห้ง ช่วงไข่ก็ กินหยังก็แซ่บ อันผู้ใดว่าเป็นไข้กินหยังบ่ได้สิจ่อยบ่แม่นเด้อพี่น้อง
เผ็ดมากเลย
มันจ่อยอยู่แล้วตอนมันกินหยังบ่ได้
แม่น
พอกินได้เท่านั้นแหละกินหลายกว่าเก่าอีก
หมดแล้ว
แดงจะไวพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำมันนะเบียงสดน้ำมันนะเบียงเบาไก่
อืม
กล้าสดบ่ ยานเผ็ดแล้ว
อืม
เป็นไง
ไม่ไหวแล้ว โอ้เผ็ดแห้ง
เบิดเลยพี่น้อง แซ่บแห้งเลย ปูม้าใส่ไปได้ตัวสามตัวแต่ว่าปูม้าเชื่องหน่อยๆแน่หน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่อันหอยแครงไปโลนึง กับมาม่าห่อนึงค่ะเบาไก่จมมาใส่หน่อย <coughs> ใส่บักกอ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยแครอทแซ่บค่ะเข้ากันผักแกล้มก็แซ่บๆ มื้อนี้ก็สาวเมย์กับบ่าวไก่ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่คอยให้กำลังใจและก็ติดตามมาตลอดค่ะ มื้อนี้ก็เฮาสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะไว้มื้อหน้าสาวเมย์สิมากินยำแมงกะพรุนให้เบิ่งเด้อค่ะรอส่งมาจากใต้ถึงก่อนค่ะส่งตรงจากใต้จากแม่สาวเมย์เลย มื้อนี้เฮาสองคนก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ